สวัสดีครับ ผมชื่อนาย visava sroiwong เลขประจำตัวนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาทำโปรแกรม SolidWorks นะครับผม เขียนแบบชิ้นงานอะไรก็ได้ ก็ผมจะขอทำเป็นกระถางต้นไม้ใส่กระบองเพชรแล้วกันครับผม ก็ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม SolidWorks มาครับ ครับ ขั้นแรกคลิกไปที่ New เลือก Part กดโอเคนะครับผม ก็จากนั้นให้เลือก Sketch นะครับ มันจะมี Front Plane Top Plane แล้วก็ Right Plane นะครับ ผมขอเลือก Top Plane แล้วกันครับผม เสร็จแล้วจากนั้นก็เราจะวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับผม โดยที่เราไปที่สี่เหลี่ยมนะครับผม เลือกที่ Corner Rectangle นะครับผม ก็ลากมา ที่เราจะทำนี้เป็นกระถางต้นไม้ใส่ต้นกระบองเพชรนะครับ ตามโต๊ะทำงานนะครับ กระถางเล็กๆไม่ใหญ่มาก ก็สร้างสี่เหลี่ยมมาเสร็จแล้ว เราคลิกถูกนะครับผม จากนั้นไปที่ Smart Dimension นะครับ เพื่อกำหนดขนาด ก็เส้นนี้ออกมา ผมให้เป็นร้อยมิลลิเมตรแล้วกันครับผม อ่า Enter ไป เส้นนี้ออกมา ผมให้เป็นร้อยมิลลิเมตรเหมือนกันครับ อ่า เราจะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ กดถูกครับผม ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นสามมิติก็คือให้มันมีความสูงขึ้นมา ก็โดยการไปที่ Extrude นะครับ กดที่ Feature กด Extrude ต่อ ก็จากนั้น ผมขอให้ลงไปข้างล่างแล้วกัน จะให้แบบเรียวๆลงไปฐานข้างล่างเล็กกว่าข้างบนนะครับ ก็กดตรงนี้ อ่า เสร็จ ผมจะให้ลงไปเนี่ย เอาเป็น หนึ่งร้อย มิลลิเมตรละกัน อ่า แล้วตรงนี้ ที่มันจะเว้า เว้าเข้าก็คือ อ่า ผมกดไป ให้เว้าเข้า ก็สมมุติเป็น สิบ องศาแล้วกันครับผม ก็เลือกไป สิบ ดีกรีนี่ อ่า จากนั้นเช็คถูกนะครับผม จะได้เห็นชัดเช็คถูก ปึ๊บ อ่า จะได้เป็นอย่างนี้ ครับผม รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม ตัดเข้าไปข้างในเป็นที่สำหรับใส่ต้นไม้เข้าไป ก็วิธีการนะครับผม ผม spacebar ก่อนครับ เอา top plane เป็นหน้าหลัก อ่า จะได้คิดง่ายๆหน่อย ก็วิธีการ นี่ครับ คลิกที่หน้านี้ จากนั้นเราไปที่สเก็ตนะครับผม ก็เหมือนเดิม เราคลิกที่สเก็ต และคลิกที่ Corner Rectangle นะครับผม อ๋อ วาดรูปสี่เหลี่ยมออกมา จากนั้นเช็คถูกนะครับ กำหนดขนาดนะครับผม ไปที่ Smart Dimension ตรงนี้ลากออกมา อ่า เอาสัก แปดสิบ มิลลิเมตรแล้วกันครับผม ตรงนี้ลากออกมา ก็ แปดสิบ มิลลิเมตรเหมือนกันครับ เสร็จจากนั้น ก็เราจะกำหนดนะครับว่าให้ตรงนี้มันห่างจากขอบเท่าไหร่กัน ก็คลิกที่ตรงนี้ อ่า คลิกผิด แป๊บนึง คลิกที่ตรงนี้นะครับ ถึงเส้นนี้ อ้าว คลิกผิดแป๊บนึง ไป Smart Dimension นะครับผม คลิกที่ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ออกมาให้เป็น สิบ มิลลิเมตรนะครับ กดเครื่องหมายถูกไป อ่า ได้แล้ว ตรงนี้ห่างเท่าไหร่ อ่า ทีนี้เราจะทำตรงนี้ห่างตรงนี้บ้างนะครับผม ก็เช็คถูกไปก่อน ไปที่ Smart Dimension อีกรอบหนึ่ง ก็คลิกที่ตรงนี้ ห่างจากตรงนี้ ขึ้นไป สิบ มิลลิเมตรเหมือนกันครับ กดเครื่องหมายถูกมา อ่า สี่เหลี่ยมเล็กๆข้างในเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแล้ว จากนั้นเราก็กด กดที่ เครื่องหมายถูกครับ จากนั้นเราไปที่ ฟีเจอร์นะครับผม เราจะทำการ extrude cut ลงไปนะครับ ก็ให้เลือกที่ extrude นะครับผม extrude cut นะครับ ก็ เราจะให้มัน ตัดทะลุลงไปก็ ตรงนี้ที่ลงไปของเดิมมันร้อยมิลลิเมตรนะครับ เราจะเหลือฐานให้หน่อย ก็คือจะลงไปประมาณเก้าสิบ อ่า เก้าสิบมิลลิเมตร ก็ เราจะลู่ลงไปเนี่ย ก็สิบองศาเหมือนกันครับผม ให้มันลู่ลงไป นะครับ ให้มันลู่ลงไปเนี่ยนะ ขนานกับของของอันใหญ่ที่ลู่ลงไป ก็สิบองศาเหมือนกัน อ่า จากนั้นลองคลิกถูกดู ปึ๊บ อ่า นี่ครับผม ได้แล้วกระถางต้นไม้ เดี๋ยวลอง ลองดูอีกมุมหนึ่งเนาะ มุมนี้ อ่า เป็นประมาณนี้ นะครับผม กระถางต้นไม้ ก็ใช้ ใส่ต้นไม้ต้นเล็กๆ ประดับตามโต๊ะ ทำงานอะไรประมาณนี้ ครับผม วันนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม รับชม ครับ สวัสดีครับผม